ในสนามรบ คำว่าถอยมักถูกตีความว่าแพ้ แต่ในความเป็นจริง นักรบผู้ชนะศึกใหญ่กลับใช้การถอยเป็นเครื่องมือ การถอยเชิงกลยุทธ์คือการก้าวออกจากจุดปะทะ เพื่อฟื้นพลัง รวบรวมข้อมูล และมองสนามจากมุมที่กว้างกว่าเดิม มันไม่ใช่การหนี แต่มันคือการเลือกที่จะไม่เผาผลาญพลังทั้งหมดไปในศึกที่ยังไม่ถึงเวลาชี้ขาด ในสนามชีวิตก็เช่นกัน บางครั้งคุณอาจต้องหยุดโครงการชั่วคราว ถอนตัวจากดีลที่ไม่คุ้ม หรือเลื่อนการเปิดตัว เพื่อรอจังหวะที่พร้อมและทรงพลังมากกว่าเดิม นักรบที่มีประสบการณ์ จะรู้ว่าพลังไม่ใช่สิ่งที่ใช้แล้วได้คืนง่ายๆ โดยเฉพาะพลังใจ ความแม่นยำ และทรัพยากรสำคัญในสนาม ดังนั้นการถอยหนึ่งก้าวจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยับยั้งตัวเองจากการต่อสู้ที่อาจทำให้เสียพลังไปโดยไม่จำเป็น การถอยเชิงกลยุทธ์ คือการรักษากำลังไว้สำหรับการโจมตีที่มีค่ามากกว่า มันคือการรอให้ภาพสนามชัดขึ้น รอให้เงื่อนไขเข้าข้าง หรือรอให้คู่แข่งเปิดช่องโหว่ที่ใหญ่พอ เหมือนนักธนูที่กดคันธนูไว้แต่ยังไม่ปล่อย เพราะรู้ว่าลมกำลังหมุน และลูกศรจะไม่ตรงเป้าหากยิงตอนนี้ ในสนามชีวิตก็ไม่ต่างกัน ในบางครั้งการเดินหน้าต่อทันที มันอาจเผาผลาญงบประมาณ เวลาและพลังงาน โดยไม่ทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายจริงๆ การเลือกถอยออกมาหนึ่งก้าวเพื่อวางแผนใหม่ อาจทำให้คุณกลับไปพร้อมข้อมูลที่แม่นกว่า กลยุทธ์ที่คมกว่า และพลังที่เต็มกว่า เพื่อรุกครั้งต่อไปให้ได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่ากว่ามาก วันที่ 147 ถอยหนึ่งก้าวเพื่อรุกได้อีก 10 ก้าว เพราะบางครั้งการชนะเกมใหญ่ ต้องรู้ว่าจังหวะไหนควรถอย เพื่อกลับมาพร้อมกว่าเดิม การถอยที่ให้ผลลัพธ์ไม่ใช่การก้าวถอยสุ่มๆ แต่เป็นการก้าวถอยที่รู้ว่ากำลังเคลื่อนไปสู่ตำแหน่งได้เปรียบ มันคือการถอยพร้อมกับกำหนดทิศจุดหมาย และสิ่งที่จะทำต่อจากนั้นอย่างชัดเจน การถอยที่ให้ผลลัพธ์ไม่ใช่เพียงแค่การก้าวถอยออกจากจุดปะทะเพราะเหนื่อย กลัว หรือไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ แต่เป็นการถอยที่รู้ล่วงหน้าว่ากำลังเคลื่อนไปสู่ตำแหน่งที่ได้เปรียบที่วางแผนไว้แล้ว มันคือการเคลื่อนตัวออกมาพร้อมองค์ประกอบ 3 อย่างชัดเจน องค์ประกอบที่ 1 คือทิศ รู้ว่าจะถอยไปทางไหน เพื่อให้ได้มุมมองหรือระยะที่ดีกว่า องค์ประกอบที่ 2 คือจุดหมาย รู้ว่าจุดที่กำลังถอยไปนั้นมีคุณค่า องค์ประกอบที่ 3 คือสิ่งที่จะต้องทำต่อ มีแผนอยู่แล้วว่าจะใช้ตำแหน่งใหม่นั้นทำอะไร ภาพของการถอยอย่างมีทิศทางมันจึงไม่ใช่ภาพของคนที่กำลังวิ่งหนี แต่มันคือภาพของนักรบที่ถอยด้วยความมั่นใจ เหมือนหมากที่ถูกเลื่อนออกจากแนวปะทะ เพื่อไปอยู่ในตำแหน่งที่สามารถพลิกเกมได้ในตาถัดไป ในสนามชีวิต การถอยแบบนี้อาจหมายถึงการหยุดโครงการเพื่อกลับไปเสริมทักษะที่เราขาด ถอยเงินลงทุนจากโปรเจกต์เล็ก เพื่อนำไปใช้กับโปรเจกต์ที่มีศักยภาพที่สูงกว่า หรือปฏิเสธโอกาสบางอย่าง เพื่อเก็บพื้นที่และเวลาสำหรับโอกาสที่สำคัญจริงๆ หัวใจของการถอยอย่างมีทิศทาง คือการตัดสินใจถอยด้วยเหตุผล ไม่ใช่ความรู้สึก และใช้การถอยนั้นเป็นการสร้างตำแหน่งใหม่ที่พร้อมกว่าก่อนที่จะเริ่มต้นโจมตีครั้งต่อไป มาดูเทคนิค 3 เทคนิค ถอยเพื่อรุก เทคนิคที่ 1 อ่านสนามก่อนตัดสินใจถอย แนวทางของนักรบ นักรบไม่ถอยเพราะความรู้สึก แต่จะถอยเพราะอ่านสนามแล้วเห็นว่า การอยู่ต่อจะทำให้เสียเปรียบได้โดยไม่จำเป็น ในการถอยครั้งนี้จึงมีเหตุผลชัด ไม่ใช่ความลังเลหรือความกลัว วิธีการฝึก ก่อนที่คุณจะถอยจากสถานการณ์ใดๆ ให้ลองถามตัวเองด้วยคำถาม 3 ข้อนี้ ข้อแรก ถ้าอยู่ต่อจะเสียอะไร ข้อที่ 2 ถ้าถอยจะได้อะไรกลับมา ข้อที่ 3 จะใช้สิ่งที่ได้ไปทำอะไร แล้วฝึกประเมินสถานการณ์นั้นอย่างสั้นและตรง ให้ใช้เวลาไม่เกิน 3 นาทีในการตัดสินใจ ตัวอย่างเช่น ในการเจรจาธุรกิจ เมื่อเห็นว่าข้อเสนอเริ่มเอียงไปทางที่คุณเสียเปรียบมากขึ้น ให้คุณหยุดการเจรจาเพื่อกลับไปเตรียมข้อเสนอใหม่ นักกีฬาที่รู้ว่าบาดเจ็บเล็กน้อย ให้เลือกพักแมตช์นี้ไว้ก่อน เพื่อรักษาสภาพร่างกายสำหรับการแข่งขันที่สำคัญกว่า เทคนิคที่ 2 เตรียมแผนรุกก่อนถอย แนวทางของนักรบ ทุกครั้งก่อนที่จะถอย คุณต้องรู้แล้วว่าจะรุกอย่างไรในจังหวะถัดไป เพราะการถอยแบบไร้แผนจะทำให้คุณนั้นติดอยู่ในจุดปลอดภัย โดยไม่ไปไหน วิธีการฝึกก่อนที่จะถอยให้คุณลองเขียนแผนรุกอย่างน้อย 2 วิธี กำหนดเส้นเวลาให้ชัดว่าจะเริ่มรุกใหม่เมื่อไหร่ ตัวอย่างก่อนถอนการลงทุนจากตลาดที่ซบเซา ให้คุณเตรียมแผนโยกทุนไปสู่ตลาดเกิดใหม่ที่มีโอกาสเติบโตได้ นักการตลาดหยุดแคมเปญออนไลน์ชั่วคราว เพื่อ redesign เนื้อหา แล้วตั้งวันที่ปล่อยเวอร์ชั่นใหม่พร้อมกิจกรรมเสริม เทคนิคที่ 3 ใช้เวลาถอยให้คุ้มค่า แนวทางของนักรบ เวลาที่ได้จากการถอยต้องใช้เพื่อเสริมความพร้อม ไม่ใช่เพียงพักเฉยๆ การถอยที่คุ้มค่าจะทำให้คุณกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม วิธีการฝึก ระหว่างที่ถอยให้จัดเวลา 70% สำหรับการฟื้นฟูหรือเสริมทักษะ และ 30% สำหรับการวางกลยุทธ์ ให้คุณลองสร้าง checklist สิ่งที่จะทำให้จบก่อนที่จะเริ่มรุกอีกครั้งหนึ่ง ตัวอย่างในช่วงพักการแข่งเพื่อฝึกเทคนิคที่เป็นจุดอ่อน และทดสอบอาวุธใหม่ หยุดการขยายธุรกิจชั่วคราว เพื่อติดตั้งระบบหลังบ้าน และฝึกทีมงานให้ทำงานให้เร็วขึ้น สรุปกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่ 1 อ่านสนามก่อนตัดสินใจถอย ถอยเพราะข้อมูลไม่ใช่เพราะรู้สึกกลัว รู้ชัดว่าการอยู่ต่อนั้นจะเสียเปรียบ เทคนิคที่ 2 เตรียมแผนรุกก่อนถอย ทุกการถอยต้องรู้แล้วว่าจะรุกอย่างไรต่อ เทคนิคที่ 3 ใช้เวลาถอยให้คุ้มค่า ใช้เวลาถอยเพื่อฟื้นพลังเสริมทักษะและวางกลยุทธ์ ในวันนี้เราได้เรียนรู้ว่าการถอยหนึ่งก้าวไม่ใช่การหนี แต่เป็นการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ที่ทำให้คุณได้ระยะห่าง พอที่จะมองเห็นทั้งสนามอย่างชัดเจน มันคือการปกป้องพลังที่มีค่า เก็บแรงสำหรับช่วงเวลาที่จะสร้างผลลัพธ์ได้มากที่สุด และเปิดโอกาสให้คุณได้เตรียมตัวในแบบที่ไม่สามารถทำได้ หากยังอยู่ในจุดปะทะ พลังของนักรบไม่ได้หมายถึงแรงกายเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงสมาธิ ความชัดเจนทางความคิด และความมั่นใจในหัวใจ ถ้าหากยังอยู่ในจุดปะทะต่อเนื่อง โดยไม่มีจังหวะถอย พลังเหล่านี้จะถูกใช้ไปกับการตอบสนองสถานการณ์เฉพาะหน้า จนไม่เหลือพื้นที่ให้กับการคิดเชิงกลยุทธ์ การถอยออกมาชั่วคราว จึงเหมือนกับการเก็บทรัพยากรเหล่านี้ไว้ในที่ที่ปลอดภัย เพื่อใช้ในจังหวะที่มีความหมายจริงๆ ในสนามรบไม่ใช่ทุกช่วงเวลาที่คุ้มค่ากับการทุ่มพลังทั้งหมด เมื่อคุณอยู่ในจุดปะทะ ทุกการตัดสินใจจะถูกบีบด้วยแรงกดดันของเวลาและสถานการณ์ แต่การถอยออกมาจะเปิดพื้นที่ให้คุณมองภาพรวมได้ชัดขึ้น รวบรวมข้อมูลที่หายไป ทดลองกลยุทธ์ใหม่โดยไม่เสี่ยงเกินไป นี่คือสิ่งที่จะแทบเป็นไปไม่ได้หากคุณยังยืนอยู่ในวงปะทะ ที่ทุกวินาทีถูกใช้ไปกับการเอาตัวรอด แทนที่จะวางแผนล่วงหน้า นักรบที่รู้จักการถอยอย่างมีทิศทาง จึงไม่กลับออกมามือเปล่า แต่กลับออกมาพร้อมข้อมูลใหม่ มุมมองใหม่ และความชัดเจนว่าก้าวต่อไปจะเป็นอย่างไร เพราะทุกก้าวถอยที่ถูกใช้ไปอย่างชาญฉลาด มันคือการสร้างสะพานเพื่อพาคุณกลับเข้าสู่สนามในตำแหน่งที่แข็งแรงกว่าเดิม และนี่คือหัวใจของในวันต่อไป วันที่ 148 เพราะการถอยอย่างมีแผน ไม่ควรจบลงแค่การพักหรือการหลบ แต่ต้องลงเอยด้วยการกลับมาพร้อมกับเครื่องมือ กลยุทธ์ และพลังที่พร้อมจะพลิกเกม ในวันต่อไปเราจะพูดถึงวิธีใช้เวลานอกสนามให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อที่เมื่อก้าวกลับมา ทุกการเคลื่อนไหวของคุณจะหนักแน่น แม่นยำ และสร้างแรงกระแทกได้มากกว่าครั้งก่อน พบกันในวันที่ 148 กลับเข้าสนามด้วยอาวุธที่คมกว่าเดิม เพราะการถอยอย่างมีแผน ต้องลงเอยด้วยการกลับมาที่พร้อมจะพลิกเกม